สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวผลแสงครับ ก่อนตื่นและหลังตื่น ตอนนี้เป็นผลที่ยังไม่ตื่นนะครับ ผลแสง พอเราเลือกผลแสงแล้วใช่ไหม เราจะได้ เป็นคล้ายๆหอกหรือมันก็หรือมันทวนนั่นนะครับ ได้มานะ ซึ่งก่อนที่มันจะอัปเดตอ่ะ มันเป็นดาบครับ มันเป็น beam เลยอ่ะ ซึ่งมันคล้ายๆ มันใช้แทนดาบได้เลยนะ ซึ่งถ้าเล่นสายผลนะบอกเลยนะว่าเป็นผลที่ฟาร์มง่ายมากครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ skill ก็ได้ เราใช้หอกเนี่ยฟันเอาก็ได้ ต่อไปเป็น skill ที่1นะครับ เป็น skill Z สำหรับ skill นี้นะครับ จะรวบรวม beam ไว้ที่เท้านะครับ แล้วก็ทำการปล่อยออกไปด้านหน้า ซึ่งจุดที่จะไปนะครับ เป็นจุดที่เราเอาเมาส์ชี้ไว้ตรงนั้น มันจะทำการปล่อย beam จากเท้าไปนะครับ ต่อไปเป็น skill ที่2นะครับ skill แรกเป็น skill หมู่นะ ถ้ามีมอนอยู่ใกล้ๆก็โดนทั้งหมด และ skill X นะครับ จะเป็นการกระโดดแล้วก็ปล่อย beam ออกจากที่นิ้วรัวๆนะครับ ซึ่งถ้าเรากด ซึ่ง skill เนี้ยสามารถกดค้างได้หรือไม่ค้างก็ได้ ซึ่งถ้ากดค้างอ่ะมันจะอยู่ได้นานขึ้น แต่ถ้าไม่กดค้างใช่ไหมมันก็จะอยู่ได้แป๊บเดียว ซึ่งมันจะปล่อย beam เล็กๆออกมาเป็นชุดนะครับ ต่อไป skill ที่3นะครับ skill C Deflection Kick นะ เป็นการให้เอาเมาส์ไปชี้ตรงนั้น ซึ่งพอเราใช้ skill แล้วนะครับ มันจะทำการ warp ไปตามกระจกซ้ายขวา จะเป็นลำแสงสีเหลืองไปนะครับ ซ้ายขวา และจากนั้นจะทำการ warp ไปตรงจุดนั้น แล้วก็ทำการกระแทกลงไปที่พื้น ซึ่งสร้างความเสียหายแบบกลุ่มนะครับ skill นี้ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ skill เนี้ยต่อไปเป็น skill V ulti เนาะ skill นี้คล้ายๆกับผลตื่นอะแต่เหมือนขอบเขตของผล ถ้าขอบเขตของผลตื่นอะมันจะกว้างกว่านี้ แล้วมันจะแรงกว่านี้ ต่อไปเป็น skill สุดท้ายนะครับ skill บิน ซึ่งเราคลิกเมาส์ไว้ตรงไหน มันก็จะไปทางนั้น ซึ่ง skill นี้เราต้องกดค้างนะ แล้วก็มันไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ จนกว่ามันจะไปกระทบกับอะไรก็แล้วแต่ มันก็ถึงจะเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะลองกระทบกับกำแพงให้ดูนะ นี่เห็นไหม คือเราไม่สามารถควบคุมได้ครับ สำหรับผลแสงก่อนตื่นก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นผลตื่นนะ อันนี้เป็นผลแสงที่ตื่นแล้วนะครับ ซึ่ง skill เปลี่ยนใหม่แทบหมดเลยครับ หมดเลยแหละ มันจะมี2 skill ที่มันคล้ายๆกับแบบเดิมนะ มา skill Z นะครับ คือปกติถ้ายังไม่ตื่นใช่ไหม มันจะปล่อยจากเท้า แต่อันเนี้ยมันคือเป็นธนูแสงครับ ซึ่งสามารถกดค้างได้ ถ้าเรากดค้างนะ มันจะปล่อยลูกธนูทั้งหมด3ดอก เป็นธนูแสงนะครับ damage ก่อนตื่นแค่ 2,000 ผม test แล้ว หลังจากตื่นชาร์จเต็มนะครับ 4,000 นะเมื่อกี้ แล้วลองไม่ชาร์จบ้าง เห็นไหมครับ 2,400 คือแรงกว่าอันเดิมแน่นอน 400 แล้ว ถ้าชาร์จก็แรงเพิ่มเป็น 4,000 skill มูเหมือนกันด้วย ต่อไปเป็น skill X นะครับ Hand of the Emperor skill นี้คล้ายๆกับการยิง beam ครับ ซึ่งสามารถกดค้างได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่กดค้างมันจะแป๊บเดียว นี่ครับ มันจะแค่นี้ ซึ่งถ้าเรา กดค้างใช่ไหม เห็นไหมครับ มันก็จะนานขึ้น แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ตลอดเวลานะ ถ้าเราเมาส์ชี้ไปทางไหน แล้วเวลาเราใช้อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้โดนมอนใช่ไหมมอนมันจะตีเราไม่ได้ ต่อไปเป็น skill ที่3ครับ skill เนี้ยเป็น skill เดียวนะ ถามว่าดีไหม ผมว่าดีนะ มันดีมากครับ skill เนี้ย เราต้องใช้ให้โดนศัตรูด้วยนะครับ ถ้าไม่โดนศัตรูอ่ะ มันจะไม่มีผลนะ นี่ครับ มันคล้ายๆกับการ warp เฉยๆถ้าไม่โดนศัตรูนะถ้าโดนศัตรูนะครับ เอาเมาส์ไปเล็งที่ศัตรูนะ เห็นไหมครับ มันจะทำการ warp เสร็จแล้วมันก็จะยกศัตรูลอยขึ้นไป แล้วก็ทำการกระเด้งไปกระเด้งมา แล้วก็จับทุ่มลงไปที่พื้น ซึ่งสร้างความเสียหายแรงมาก น่าจะ 3,400 นะเมื่อกี้ แตกต่างจากก่อนตื่นยังไง คือก่อนตื่นนะมันเลือกพิกัดว่าเราจะไปตรงนั้น ถูกไหม แล้วมันก็จะเคลื่อนย้ายตามกระจกไป แล้วมันก็จะทำการปล่อยลำแสงลงมา แล้วตัวเราก็จะ warp ไปด้วย ซึ่งศัตรูสามารถหลบง่าย แต่ว่าถ้าเป็น skill C อ่ะ มันจะทำการพุ่งไปเลย ซึ่งศัตรูจะไม่สามารถหนีได้ด้วย skill เนี้ย ต่อไปเป็น ulti นะครับ อันเนี้ยมันคล้ายๆกับก่อนตื่น แต่ว่าขอบเขตมันไกลขึ้นและแรงขึ้น skill นี้เราต้องล็อกมันจะตามเมาส์นะครับ เราวางเมาส์ไว้ตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้น นี่ครับ ระยะมันกว้างขึ้นนะ แล้วมันก็แรงด้วย เราใช้ใส่ monster นะอันนี้เป็นคนนะคน ถือว่าแรงมาก แรงแบบแรงมากครับ skill เนี้ยต่อไปเป็น skill สุดท้ายนะครับ skill F ก็คือมัน skill เคลื่อนที่แหละ แต่ว่ามันแตกต่างจากเดิมยังไง มาดูครับ คือมันกระทบแล้วก็เปลี่ยนทิศเองได้เหมือนก่อนตื่นใช่ไหมแล้วถ้ามันตื่นแล้วมันจะเป็นยังไง มันสามารถเปลี่ยนทิศทางได้เลยครับ ซึ่งเราหันไปทางไหนมันก็จะหันไปทางนั้น แต่ว่า คือมันไม่ได้ real time แบบหันไปซ้ายปุ๊บก็ไปซ้ายทันทีไม่ใช่ ถ้าเราหันไปวงกลมอ่ะ มันไม่ไปเป็นวงกลมนะครับ คือมันจะมีคล้ายๆกับ cooldown ว่าเอ้ยถ้าเราหันไปทางนี้แล้วนะ มันก็จะไม่หันไปนะ คือมันต้องรอเวลาครับ ถึงมันจะหมุนได้เรื่อยๆนะ โอเค แล้ว skill คือถ้าเราใช้ฮาคินะ มันก็จะเป็นฮาคิสีนั้นนะครับ ตัวนี้มันไม่มีฮาคิสี อื่นนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้สำหรับผลแสงก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปผมจะไปรีวิวผลตื่นอื่นๆอีกในอนาคต ตอนนี้กำลังทยอยทำผลตื่นครับแล้วค่อยมาลงรีวิวนะ สามารถกดติดตามและกดถูกใจได้นะครับ